ไอ้น้องทำอะไรอยู่นี่
เตรียมของนี่เตรียมของ
เตรียมของเสพยาดิ
ไม่ใช่ไม่เตรียมของทำอาหาร
ทำไมมึงหน้าตาคุ้นๆนี่
เอ้าพี่เบาพี่จำผมไม่ได้หรือหน้าตาอย่างนี้มันมีไม่กี่คนแล้วพี่เบา
ผมยาวขึ้นเยอะนะ
ไม่ สวัสดีครับกลับมากันอีกแล้วกับรายการคนคุกนะจ๊ะ อ๋อก็ช่วงโควิดมีอะไรนะ ตอนแรกอะเสื่อผืนหมอนใบตอนทำรายการแรกๆเลยนะตอนเนี้ย ใบเดียวหมอน ไป ฟาร์มปัง
ไปแล้ว
ไปเรื่อยไปเรื่อยเลยก็ช่วงสถานการณ์โควิดนะก็เลยห่างหายไปแล้วก็ เราจะมีอะไรอีกนะ จริงๆอ่ะรออยู่นะรออยู่
รอวัคซีน
ใช่รอวัคซีนใช่รอฉีดอยู่ไป วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
พิซซ่า
ไม่
ขาหมู
ทำก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะวันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยดังไฟนรกนะจ๊ะ
ทำไมต้องสุโขทัยอ่ะ
มันร้อนไงมันร้อน
เดี๋ยวร้อนเลย
เฮ้ยจริงๆมันไม่เกี่ยวเหรอจริงๆมันไม่เกี่ยวเหรอ
ตังอ่ะ โอ้ตอนสองนี่มอบวิชาให้ตั้งเยอะ
โอ้มัน ก็ต้องมีกันบ้างนะเราหายไปนานสุโขทัยไหมอะครับ
ไม่ใช่
ไม่กรุงเทพ
เอาตลกจะตลกอะไรเอามาให้ดิ
ฮะกรุงเทพก๋วยเตี๋ยวกรุงเทพ
กรุงเทพนะ
แต่เป็นแบบว่าต้มยำดั่งไฟนรกนะเพราะมันต้องเผ็ดร้อนรายการเราต้องเผ็ดร้อนนะจ๊ะ ไป วัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาดูกันนะจ๊ะ ไม่ มาดูวัตถุดิบกันเลยมา ก็จะมี ผักบุ้งผักบุ้งนะแล้วก็อันนี้จะเป็นผักทอดผักบุ้งชะบังทอดแล้วก็จะมีหมูที่ต้มแล้วแล้วก็ตับผักชีต้นหอมหมูสับแล้วก็นี่ทีเด็ดกากหมูเจียว เดี๋ยวพวกอุปกรณ์พวกนี้พวกน้ำซุปทำยังไงแต่ทิ้งไว้ตาม
ไม่ได้ข้างทาง
ทิ้งไว้ตามแคปชั่นหรือว่า จะข้อความใต้ลิงก์นะจ๊ะ ใช่ไหมใช่ ความใต้ลิงก์
ลืมอ่ะเราหายไปนานอ่ะ
ยังหายไปนานมันก็จะมีกันบ้าง
ลิ้นแข็งหมดแล้ว ตอนแรกมีเสือกับหมอนใช่ไหม
ใช่ตอนแรกมีเสือกับหมอน
เนี่ยตายอีกแล้วอ่ะตายอีกแล้วอ่ะตอนแรกมีเสือกับหมอนใช่ไหม
มีเสือกับหมอนตอนเนี้ย เหลือหมอนใบเดียว
เดี๋ยวยังไม่ได้จบ
ไม่ มา เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า มา เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมาชิมกัน นี่คนชิมนะเมื่อกี้อีกคนหนึ่งนะคนทำนี่คนชิมจะลองชิมกันนะจ๊ะ
มีเทคนิคกันนะ
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยฮะ
มีเทคนิคการกินก๋วยเตี๋ยวไหมฮะ
เริ่มจากหมูก่อน
เขาบอกว่าตอนถ้าสมมติเป็นน้ำซุปเนี่ยที่ต้มด้วยกระดูกหมากินแล้วจะหอนจริงป่ะ
ไม่หอนผมใช้บุกกระดูกหมูกระดูกหมูย้ำนะต้องน้ำซุปกระดูกหมูเครื่องเคียง
จริงๆแล้วรสต้มยำเนี่ยมันจะต้องแบบอะไรนำ
เผ็ดก่อนตามด้วยเปรี้ยวหวาน
อ่า อ่า
นั่นคือต้มยำนะจ๊ะ
ครับ อันนี้คือของแท้
ใช่นี่ของแท้
แล้วผักกรอบเนี่ย เราต้องเน้นเป็นผักอะไรได้บ้าง
อะไรก็ได้อะไรก็ได้เลยที่อยากเราจะทอด นะแล้วก็ใส่ลงไป
แต่ตอนแรกที่ไม่มีเส้นหมี่เนี่ย
ไม่แดกแล้ว <laughs> ไม่กินแล้วจบปิดรายการ สรุปก็คือก๋วยเตี๋ยวทำง่ายๆเลยแค่ลวกหมู แล้วก็ทำเครื่องที่เราอยากจะทำไว้ก่อนเลยนะแล้วพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็จะลวกเส้น เสร็จใส่ชามนะจ๊ะแล้วก็ตักใส่ แค่นี้เลยก๋วยเตี๋ยวง่ายๆทำกินเองที่บ้านก็ได้นะครับสำหรับช่วงโควิดนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันดีๆนะจ๊ะ ไปแล้วเจอกันเทปหน้า
แต่ก่อนมีแต่เสื่อกับหมอน
ตอนนี้เหลือแต่หมอน
เออ
<laughs>